สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ช่องคนเกษตรจชตนะครับ พาท่านผู้ชมมายังสวนคนเกษตรจชต วันนี้ครับก็มีเรื่องราวที่จะมา บอกกล่าวสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เพิ่ง เอ่อเปิดชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็ท่านที่ ชมอยู่ประจำนะครับหมายถึง เอฟ ซี นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาต หลายคนหลายท่านนะครับที่ที่ พอมีความรู้ในเรื่องของ ทุเรียนมาบ้างพอสมควร หรือว่ารู้ดีแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมมาแนะนำนะครับแนะนำ สำหรับท่านที่อยากปลูกทุเรียนไว้กินเองนะครับ เพราะหลายคนหลายท่านก็ได้โทรมาพูดคุยกับผมนะครับบอกว่า มีที่อยู่หน่อยนึง นะครับหลังบ้านนะครับ อยากจะปลูกทุเรียนไว้ทานเองนะครับ ก็ ไม่มีความรู้นะครับ แล้วก็ไม่มีที่ปรึกษานะครับ ก็ทางช่องคนเกษตรก็บอกตั้งแต่ เริ่มทำคลิปแล้วนะครับว่า เรื่องราวของการปลูกทุเรียนนะครับ ผมยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับ เพราะว่าผมจะเน้นให้กับ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมที่ มีพื้นที่ไม่มากนะครับมีพื้นที่ไม่มาก คือคือไม่ถึงกับมืออาชีพคือมือใหม่จริงๆนะครับไม่มีความรู้เรื่องราวของการปลูกทุเรียนมาก่อนเลย ก็สามารถที่จะ ทักทายมาทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับผมจะบอกได้ผมจะบอกอยู่ประจำนะครับว่า เวลาพูดคุยนะครับพยายาม มาทาง ไลน์ นะครับทาง ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ ท่านทักมาทาง ไลน์ เพื่อที่จะสะดวกในการโต้ตอบแล้วก็ ส่งคลิปให้นะครับเพราะว่าบางท่านนี้ เวลาผมพูดอธิบาย สำหรับคนที่มีความรู้อยู่บ้างแล้วก็พอจะเข้าใจ แต่สำหรับท่านที่ไม่เคยมีความรู้เรื่องราวของการปลูกทุเรียนเลย นะครับก็จะนึกภาพไม่ออกนะครับ แม้กระทั่ง เรื่องราวของการ พลิกดินขุดดิน นะครับ ยกเป็นหลังเต่าแบบไหนนะครับการลงปลูกแบบไหน ก็ทำพืชพี่เลี้ยงหรือว่าทำสแลนมุงนะครับ บางท่านนี้ ไม่เคยทำก็จะนึกไม่ออกนะครับ ผมเลยบอกให้ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับทักทายมาทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับผมจะส่งคลิปที่ ผมได้ทำไว้นะครับ ให้ท่านได้ศึกษาแล้วก็จะได้เข้าใจ เมื่อไม่เข้าใจท่านก็สามารถถามได้นะครับเพราะฉะนั้น คลิปนี้นะครับ มาแนะนำสำหรับ ท่าน ที่ต้องการปลูกทุเรียนไว้ข้างบ้านหลังบ้านนะครับต้นสองต้นแล้วแต่นะครับเพราะทางสวนของผมนี้มีพันธุ์ทุเรียนจำหน่ายนะครับ แล้วก็ มีเรื่องราวของปุ๋ย นะครับ ปุ๋ยทุเรียนนะครับท่านไม่ต้องไป ขับรถไปซื้อหานะครับ เสียเวลาเสียเวลานะครับ ที่สวนผมก็มีปุ๋ยสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ แล้วก็มี ต้นทุเรียนจำหน่ายแล้วก็นอกนั้นก็ เรื่อง ยา นะครับ กันแมลง พวกยากันราก็ผมจะบอกให้ท่านได้ หาซื้อ ว่าตัวไหนแบบไหนนะครับ ในพื้นที่ของของท่านเลยนะครับเพราะว่า พวกเรื่องราวของยานะครับพวก พวกยาฆ่าหนอนฆ่าแมลง นะครับพวกนั้นเราจะต้องมีใบอนุญาตนะครับในการจำหน่าย เพราะนั้น ก็อยากจะ แนะนำนะครับว่า ท่านที่สนใจปลูกทุเรียนนะครับ ก็อยากจะแนะนำ เริ่มต้นเลยท่านจะต้องฝึกหัดจาก ทุเรียนที่ ที่ปลูกง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก สาย บ้านเรานะครับเช่น ทุเรียนสาลิกาทุเรียน มูซันคิงนะครับ ทุเรียนแดงอินโดทุเรียน หลงลับหลงลับแลหลีลับแล คือที่เขาเขาเขาเป็นตระกูลสายพื้นบ้านนะครับหรือว่า น้ำดำอะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้จะเลี้ยงง่ายนะครับ คือคือจะแตกต่างจากพันธุ์อื่นนะครับเพราะพันธุ์อื่นเขาจะเก่งในเรื่องของ การให้ ผลโตผลใหญ่นะครับ แต่เรื่องราวของการที่จะ ดูแลตัวเองเขาเขาไม่ค่อยเก่งนะครับ เพราะว่าเขาเป็นพันธุ์ที่มาเพื่อ เอ่อ การค้าโดยเฉพาะแล้วนะครับเพราะนั้น ประโยชน์หลักๆของเขาคือให้ให้ผลนะครับแต่การดูแลรักษาเหมาะสำหรับมืออาชีพนะครับเหมาะสำหรับมืออาชีพสำหรับสายพันธุ์อื่นนะครับ ท่านที่สนใจอยากจะปลูกนะครับก็สามารถทักทายมาตาม ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับ ผมก็ ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็เรื่องราวของทุเรียนนะครับนี่ก็เป็นทุเรียนพันธุ์ มูซังคิงนะครับที่สวนผมจะเน้นให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านปลูกมูซังคิงนะครับเป็นหลักเพราะว่าหนึ่งเป็นทุเรียนที่ปลูกง่ายนะครับสอง การดูแลรักษาก็ง่ายนะครับ การให้น้ำการให้ปุ๋ย เรื่องตลาดเรื่องขนาดผลนะครับเรื่องความคงทนของต้นนะครับ ก็ เป็นพันธุ์ที่น่าปลูกนะครับเป็นพันธุ์ที่น่าปลูกโดยเฉพาะท่านที่ไม่เคยปลูกทุเรียนนะครับ แล้วก็ท่านที่มีพื้นที่น้อยๆอยากจะ มี สักสองไร่สามไร่นะครับท่านสามารถมีทุเรียน เอ่อเรียกว่าเกือบร้อยต้นได้เลยนะครับเกือบร้อยต้นได้เลย เพราะว่า เดี๋ยวนี้การปลูกทุเรียนนะครับเรามีเทคนิคการปลูก รูปแบบการปลูกใหม่ๆนะครับนั่นคือเรื่องราวของการปลูกระยะชิดนะครับ ทำให้ต้นนี้เตี้ย นะครับ แล้วก็สะดวกในการจัดการต้นการให้ปุ๋ยการให้น้ำ นะครับการเก็บเกี่ยวผลผลิตอะไรจะง่ายหมดนะครับ ท่านก็สามารถที่จะพูดคุยกับผมได้นะครับ ขอให้มาทางไลน์นะครับขอให้มาทางไลน์ นะครับแล้วก็ ผมก็จะบอกจากประสบการณ์นะครับจากประสบการณ์ ในการทำสวนนะครับ ไม่ได้เอาตำรามาเปิดนะครับเพราะนั้น คำตอบของผมคำพูดของผมไม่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 ค่อยได้มีสลงสลิปนะครับเวลาตอบไปก็ ตอบไปอย่างนั้นนะครับก็เอาตามตามประสบการณ์นะครับ เพราะนั้นท่านที่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับหรือว่าปลูกไปแล้ว แต่ทุเรียนมีปัญหาก็สามารถสอบถามพูดคุยกับผมได้นะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับเรื่องราวของ พันธุ์ทุเรียนมูซังคิงนะครับแล้วก็ท่านที่ปลูกทุเรียนแล้วนะครับอยากจะได้ปุ๋ยนะครับ ที่ตรงตามสภาพต้น นะครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่นะครับ ต้นของท่าน สมบูรณ์แตกต่างกัน นะครับอยากจะให้ต้นทุเรียนของท่าน สมบูรณ์แข็งแรงนะครับอยากจะได้ปุ๋ยก็ทักทายสอบถามมาทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามนะครับ ก็ขออภัยท่านที่ อยากจะได้ ความรู้ใหม่ๆนะครับ ก็ไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ มาแนะนำสำหรับ ท่านที่อยากจะปลูกทุเรียนนะครับ คือเกษตรกรมือใหม่ก็แล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้ขอบคุณครับลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ